ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อคืนนี้หลังจากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ออกไปที่เก้าห้าสองสี่เก้าเก้านะคะ เลขชุดสามตัวสี่เก้าเก้า สองตัวออกสองสี่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ เป็นไปตามเป้าหมายค่ะค่ะ นะคะสองสี่แอดเน้นมากนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สองสี่แอดเน้นแห้งนะคะ เอาไปเมืองน้ำกันกันท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักสำนักใดเขาแน่จะได้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ น่าจะ น่าจะเป็นตอน มื้อนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดจะลงตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง เมื่อคืนนี้เข้าเต็มๆตัวเลขบ่หลายพร้อม ตัวเลขบ่หลาย อ่าที่แอด เทสสี่ตัวไว้คือสองสี่เก้าห้าปรากฏว่าเลขออกสองสี่เก้าเก้า บ่เป็นหยังเก้าห้า ออกเลขล่างทั้งสปป.ลาวทั้งออยเอ็ดกาฬสินธุ์ทั้งอุบลเนาะค่ะเนาะก็ได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมขามึงเลยว่าสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานลุงหมานบอกว่าสามกับสอง เอ่อตัวจับคู่บ่เข้าแต่ว่าตัว ลูดตัววิ่งเข้า ตัวนี้มาที่สองสี่นะคะ เลขที่ออกคือสี่เก้าเก้า เลขล่างสองสี่นะคะ ส่วนปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ด สูตรใหม่สูตรใหม่นี่หลุดนะคะ สูตรเก่า มาสี่ มาให้สี่สองออกสองสี่นะคะ ให้สี่สองออกสองสี่ก็ถือว่าเข้านะคะ ต่อไป เซียนชนะ เซียนชนะหลุดนะคะตัวเลขแนวทางสี่เก้าเก้า เลขล่างสองสี่ มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของช่างคม ช่างคมกับหลุดคือกันมาตะเลขติดสองนะคะ เลขติดสอง อ่าไม่เป็นไรนะคะหลุด สี่เก้าเก้า ล่างสองสี่อันนี้หลุดนะคะ หลุดเท่ากับว่าหลุดเนาะค่ะเนาะ เอ่อพ่อพุ่มนะคะพ่อพุ่มเน้นแห้งแห้งเก่ากับหามาอีหลีเก้าเก้า เราบอกว่าถ้าสมมติว่าเลขออกบ่เป่าคือเข้าชุดนี้ แต่ถ้าเป่าก็จะประมาณนี้เก้าเก้าห้าห้าก็แม่นความเล่าเอ่อส่วนตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะของเจ๊นางให้หนึ่งกับสองมาที่สองนะคะ ตัวเลขที่จับคู่ให้เจ๊นางเน้นเจ็ดหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด มาตามวัตถุประสงค์นะคะ ตัวกันกันเก้าห้า เก้าห้าไปออกทั้งอุบล เด็กล่างทั้งอุบลทั้งกาฬสินธุ์ ทั้งสปป.ลาวนะคะ อันนี้ออกเก้าห้านะคะ เอาท่านผู้ชมบ่ผิดหวังกันเนาะค่ะเนาะบ่ผิดหวังกันตัวเลขแนวทางก็จะประมาณนี้ ไม่ผิดหวังกันนะคะ เอ่อท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนัก ที่แอดเจ้าลง เพิ่นน่าสิทยอยส่งมา เดี๋ยวแอดจะเอาของตัวเลขแนวทางของเจ๊นางลงก่อนน่าจะเป็นเอ่อสายๆของมือนี้บ่สายๆของมือนี้ก็อาจเป็นตอนแลงนะคะ แอดเจ๊นางว่างบ่แม่นบ่แม่นว่าง แอดเจ๊นางเฮ็ดแล้วตอนใดก็จะลงตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ มันต้องพิจารณาวิเคราะห์พอสมควรจังสิได้ตัวเลขมาหน่อยชุดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จังสิได้มาตัวเลขมาแบบหน่อยชุดแบบนี้ แล้วก็ตรงพร้อม แอดก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่ได้ที่มีโชคกับเจ๊นางเนาะค่ะเนาะบ่ว่าเลขบ่หลายตัวเลขบ่หลายตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขบ่หลายตัวตัวเลขแนวทางก็ถือว่าถือว่าเข้าถือว่าตรง ตามที่ได้วิเคราะห์มาเนาะค่ะเนาะตรงตามที่ได้วิเคราะห์มา ตัวเลขแนวทางมื้อคืนนี้นะคะสี่เก้าเก้ากับสองสี่หลายท่านหลายคนก็โทรมาขอบคุณเจ๊นางว่า เจ๊นางขอบคุณหลายๆเด้อสองสี่เพิ่นก็ได้แขนแขนเติบอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขบ่หลายตัวเพราะว่าแอดเน้นให้คือเจ็ดหนึ่งสองสี่สองเจ็ดนี่คือตัวเน้นนะคะนี่คือตัวเน้นแอดเน้นไปประมาณนี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ติดตามแอดแล้วก็แชร์ออกไปให้แอดได้เด้อค่ะแชร์ออกไปผู้ละ สามสี่ แชร์ให้แอดได้เป็นช่องใหญ่นำหมู่เพิ่นแน่นะคะตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาแอดจะพยายามคือถ้าหลุดเราต้องปรับปรุงเราต้องวิเคราะห์ใส่เวลาพอสมควรนะคะ จังสิได้ตัวเลขแนวทางที่สามารถพิชิตชัยได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเอาแน่นอนบ่ได้ เอ่อ จะเน้นแต่สูตรเก่าก็บ่ได้ หรือจะเอาสูตรใหม่เลยก็บ่ได้ มันต้องคะเข้ากัน มันต้องมีวิธีการเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างขอให้ทุกท่านทุกคนติดตามเจ๊นางแล้วก็เอ่อพิจารณาตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางเอ่อที่ได้มากก็บ่หลายตัวมีหกชุด ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมกลับก็มีแค่สิบสองชุดก็ถือว่าบ่หลายนะคะ ถือว่าบ่หลาย แล้วก็ผู้ใดที่สนใจที่จะติดตามตัวเลขแนวทางฮานอยเอ่อที่แอดเอาชุดของพ่อพรมแล้วก็ไปตัดกับของอาจารย์ลุงหมานอาจารย์สารคาม เมื่อวานนี้เข้าไปให้ท่านผู้ชมได้มึงเลยเมื่อวานนี้เข้าไปจักหน่อยเมื่อวานนี้เข้าไปเอ่อที่เฮ็ดเป็นชุดหน่อยๆมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่หลายตัวเข้าเน้นๆคือปกติปกตินี่เข้าบนล่างเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปกติเข้าบนล่างนี่นี่แอดเฮ็ดมามีแค่เอ่อหลักสี่เออหลักศูนย์กับหลักหนึ่งปรากฏว่าเลขที่ออกคือศูนย์หกกับหนึ่งแปดก็ได้บนได้ล่าง ส่วนกาชาดกาชาดเข้าที่หกสามนี่ ส่วนพิเศษพิเศษเข้าตัวรูดตัววิ่ง อันนี้ก็เข้าตัวรูดตัววิ่ง คือมันต้องมีหนึ่งน้อยหรือสองน้อยที่ได้เต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามมือนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดจะลงให้อีกเทื่อนึง มี เอฟ ซี เพิ่นติดตามเจ๊นางแล้วเพิ่นได้เอ่อมีโชคกับเจ๊นางนะคะ เพิ่นได้โอนค่ากาแฟกาแฟให้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่ดูแลกันเนาะค่ะเนาะแอดก็จะใส่พลังสมองอันน้อยนิด วิเคราะห์แล้วก็เฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้มีโชคไปพร้อมๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเราต้องดูแลกันพึ่งพาอาศัยกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปเมืองว่าจะติดตามสำนักใด เข้าทาบอหรือจะจังใดพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะแอดก็ได้เอาข้อมูลมาท่านผู้ชมได้รู้จักนำว่าสำนักใดเข้าแน่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพอพ่มเฮานี่ปาบ่ได้เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเราเอ่อชุดระวังนี่เข้าดีดีแล้วก็ห้าน้อยเราก็เข้าทุกมือเข้าหลายเข้าหน่อยแค่นั้นปูศูนย์เจ็ดก็สำคัญ ปู่ศูนย์เจ็ดน่าจะให้เลขมาตอนบ่ายของลุงหมานนี่ก็สำคัญคือกัน เอา ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตาม ช่องเจ๊นางนำโชค ที่ติดตามผลงานเจ๊นางมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ทั้งอยู่ใน YouTube ทั้งอยู่ในกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์ของแอดก็จะมีกลุ่ม เอ่อไทยลาว กลุ่มหวยรวม หวยรวมนี่มีลุงหมาน มีอาจารย์สารคามดูแล เอ่อส่วน เอ่อ ไทยลาว ไทยลาวนี่ เจ๊นางเป็นผู้ดูแลเอง แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของ เสี่ยงเงิดนะคะ กลุ่มเสี่ยงเงิดจะมีตัวเลขแนวทางของ พ่อพรมนะคะ มีตัวเลขแนวทางของพ่อพรมลงไปนำพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากติดตามตัวเลขแนวทาง ฮานอยของพ่อพรม ก็บอกเจ๊นางมาว่าอยาก ลงช่องลงในกลุ่ม อยากเข้าไปในกลุ่มของ เอ่อตัวเลขแนวทางของ พ่อพรมบอกแอดได้เนาะค่ะเนาะ เอาขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ